เฮ้ย หมดแล้ว เป็นอัด
แม่ดอก
สี่ ก็พอ
นายต้องเจอลูกชายฉัน
เฟ
นี่
เนี่ยแล้วนี้อยู่กับใคร วันนี้อยู่กับใครเอ่ยแนะนำตัวหน่อย
ได้เลย
ไม่
โอ้เดี๋ยวโดนตีหรอกอันนี้คือรีบัน
เด็กดีมาก
มาอะไร
ชื่อว่า Flim นะชื่อว่า Flim อาจจะให้ของเอาจะก่อนเหล็กเปล่าในกล่องเลย
รู้ไหมเราชื่อความ โด
ไหนอ่ะ
กล่องรีโอทีเอาเลย นะมีชุดก่อนเหล็กนะเว้ยอย่าเหล็ก
ขอแค่หมอน
ฉันรู้ปากนายเป็น
สโนบอล
เฮ้ยโนมาเขาไปขุดมา
ไอ้กูนะ
เอ้ยอย่าเอาน้ำมันเหล็กเขาให้พี่โล
ฉันรักนายพี่เสมอ
โอ้โห เด็กของเขาดิทองโคตรเยอะทองมียี่เอ้ย
ทำอะไร
ฉันจะดูแลมิโก้
เฟรม เดมอนเอามา
อะไรนะ
มันหายไปหนึ่งอันไอ้เฟรมเอามา
เนี่ยอะไรโอ้ยว่า
เนี่ยนะ
ก่อน
ต้องรีบตามเครื่องบินไว้แล้ว
แล้วเราหายไปไหนวะ
โดโดไปว่า
มิโอนั่นอีกครับไม่ได้หมายถึง
เขาเป็น 7อันเฟรม
มันเนี่ยเดมอน
ไดมอนด์เขาเม็ดเอา
พี่ที่
ก็ตัว
เบ้
บ้าไปแล้วเหรอไม่มีทาง
ข้าตัว
เดี๋ยว
บนโต๊ะนู่นนายหนึ่ง
ไม่เอา
แผนมันพังไปแล้วหาเปล่าๆเลสได้กลิ่นแล้วว่าเราจะไป
อันนี้จริง
เดี๋ยวมันบัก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 เอ้ยบัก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 
กำลังที่สถานีตำรวจเพิ่มขึ้นเป็น3 เท่า
บักบักโอเค
ผมไม่ยิงกันสนั่นเมืองแน่
เอายังไม่หายบัก
สนามอะไรเนี่ย
มันเป็นสนามรบมัน
เอสร้อยมาไม่ได้
กับดักเห็น นาย
ที่พวกเขา รีบก่อนจะไม่ทันไปจากพี่โอ
กำลังกลับกำลัง
ไม่ใช่
เหนื่อย เพราะมันใช่กะหรี่ว่า
เฮ้ยพี่บอกว่านี่ทั้งหมดเลย
คนเลือกจะลุยหรือว่าจะลา
ว่ามันไม่ใช่กะหรี่มากกว่าเพราะว่ามันเป็นเกย์มากกว่า
ไม่ใช่เกย์เองไม่เห็นหน้าเขาน่ะ
ลุยด้วย
ไม่เห็นหน้าเขาหรอกเพราะเขาไม่มีหน้า
โอ้ยอย่ามาหาไอ้เกย์อย่ามา
เขาไม่มีหน้าอยู่
โอ้ย
ไม่มีหน้า
โอ้ยมันมาอย่าเพิ่งอย่ามาอย่ามา
ขอซิมด้วยหน่อย
อะไรหน้า
อาเบกฉันเลยเนี่ยโอ้โหโหดูหน้ามันดิหน้าสีเหลือง
อย่างน้อยก็จนกว่าจะฆ่าไอ้ชาติชั่วนั่นได้
คนในหน้า เขาจะไปดูหน่อย
มา
อยาก เห็นไหมในลุก
แผนก็ไปไม่ได้
นี่ตีมาสเตอร์ ทีมาสทีวี
ไอ้ที่เราจะแบบ
เดียวที่เลเอสเป็นห่วง
เขาแจก skin โว้ย
ทำไมผมว่าผมเหลือง
ลากเงินมันมา
ฮะ
ทำไมผมเหลืองเห็นผมส้มไม่เคยเหมือนใครนี่เขา
ต้นแผนลากของ
เจอกันเลย
เอาขึ้น
ผมนายนภัสผมเลือกคริสตัลที่ได้รับการรับรองจาก
ชิคเก้น
NSF America
จ่ายตังค์ค่ะ รอเยอะ
อุ้ย จ่ายเยอะ
คิดจะดื่มน้ำดื่มคริสตัล
มันจะค้างแล้ววะนะเฮ้ย โอ้ยมันหุ่นโกเลชั่น ไม่ใช่ไม่หุ่นโกเลตันโคเดี๋ยวเขาจะทำไว้จะไม่หายังหาเขาไม่เจอเลย
เราจะเด้ามัน
ซ่าถึงนี้
แม่ต้องส่งเสริมและฝึกฝน
อร่อยสนุก
แล้วเสริมด้วย Rumex Go Plus สูตรใหม่ Triple Fiber ผสม
เจอมา
Gloss LC Cross และมี
เขา เจอตั้งนานแล้ว
ฆ่ามัน
HA ดูเม็กซ์มา
เขาเจอแค่จะ
ตา
อารมณ์ทาง
ตาย
ยตายบ้าอะไรให้เมื่อกี้อยู่
สีหน้าเมื่ออายุเข้าเลข3เส้นที่เห็นอาจกลายเป็นริ้วรอย
ขี่ม้าเนี่ย เย้
ไม่มาเขามาเขา
ถาวร Pond's Age Miracle ด้วยส่วนผสม
มาสั่งมา
อะไรขึ้นไปเองม้าวิ่งเองเมื่อกี้ มันเหมือนทำ
สังหารมาสังหารมาอ้าวกูบัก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 
ยังหันมาสิม้าน่ารักออก
เราจะสังหารมา โอ้ยมึงจะบักที่อะไรไหนเฮ้ย
เอาไม่บักเลยครับคุณเอซี
งานที่สั่งไป
แค่เปลี่ยนมาใช้ Gatsby Moving Rubber Rubber Wax เนื้อบางเบากระจายได้ทั่วเส้นผมจัดทรงง่ายอยู่ทรงยาวนานเปลี่ยนสู่ความเท่ขั้นสุด
เฮ้ยเจอมาดำเว้ย
Gatsby Moving Rubber นวัตกรรมจากญี่ปุ่น
คุณหวังว่าน้ำผลไม้ให้ความสุขอะไรได้บ้าง
ฆ่ามัน
มีอะไร
ขี่มาเลย
ด้วยความกลางคืน
มาดำมาลง
ซุปเปอร์กว้างไกลการเก็บบรรจุน้ำ
ทำอะไร
แล้ว
คุณกรอบอย่างมีคุณภาพที่โตที่แบบ
ไอ้ดีวิ่งตาม ไหนวะเขาเคยสกิลปีมาเรา
มาเอาใครคือม้าใครคือม้า
ดีๆให้คุณขนาดโยเกิร์ต
จะพาไปไหนจะพาไปไหน
สูตรผสมโคเบอรี่มีวิตามินสูงช่วยในการ
เกมพาไปไหนจะพาโดเรมอนเลย
เกิร์ตพลัสคุณประโยชน์มา
จะพา
ไอ้หนังก็ไปดิบัก
เอาอะไรจ๊ะสนุก
อ้าวดีหัวเหลือง
ของ ที่ท็อปสายตาเริ่มมาที่แบ่งในหัวแชมป์ปีอ้วนแต่ที่ปีการต้น ก่อนจะสนุกกับเพื่อนเตรียมไส้กรอกซีพีค็อกเทลลงควันก่อน
ก็ทางไม่มีด้วย โอ้ทางบ้าวะเนี่ย
หอมกลิ่นอารมณ์
จะพาไปไหน
อร่อยเบ็ดแต่เลย
ผี
แค่นี้นะมัน
ในวันธรรมดาความสะเทือนใจ
เอ้าเฮ้ยแม่งแหลกอ่ะตีละใครตีวะ
ไม่ได้มึง
คือมอบความฝันให้คุณตามหา
ของเขาไม่แหลกเลย
เปิดโลกแห่งความรู้ให้กว้างขึ้น
อ้าวสวัสดียืนนิ่งทำไมเดี๋ยวเราต่อยเลย
วันนี้เราจะไม่เศร้าไม่สุขคนเดียวอีกต่อไป โลกทั้งใบ
ทับดาบตาลายา
รู้สึกร่วมกันได้เป็นหนึ่งเดียว นี่คือพลังของภาพและเสียงที่พาทุกสิ่งมาอยู่หน้า
คิดแล้วนะเอางอได้แล้ว
พลังที่อาจเปลี่ยนความคิดของคุณตลอด
เอ็งก็อย่าตีแรงเกิน นี่อะไรของมึงอันนี้คือเป็นอะไรของมึง
นี่คือทีวีจากซัมซุงเป็นผู้นำระดับโลกกว่า
เอา
10 ปี
หนีต่อ ไปสู่สคริตี้ก่อนเดี๋ยวของเองอ่ะ
ฮะ เอ้ยใหญ่สิ
เนี่ยได้อะพาไปสู่สคริตี้ไม่
นี่ไง ตำรวจทุกนายที่เราเลี้ยงมาทั้งหมด ต้องการอย่างนี้เขาเกิดอย่างนี้
เขามีซีชุดน้ำแข็งด้วย
มีหน่วยติดอาวุธทางเข้าทุกทางกำลัง
หมู่บ้าน